ดีนายพลผมชื่อนายพลนายพันเตีไผ่นะครับผมหลังจากที่อันเก่านะครับผมรู้ว่าคนเก่าตายไปแล้วเ้อยแล้วผมจะสู้รบยังไงเพื่อประเทศชาติและให้ใชนะเหมือนสองครามโลกครั้งที่หนึ่งเมืองนี้จะต้องมีความหวังคือสตาลินการ์ดสตาลินการ์ด ทุกคนคงใช่เลยนะว่าจะต้องชนะแน่นอนถ้าเอาจริงๆเนี่ยคุณจะรูไ้ไหมว่ายุทธวิธีการเนี่ยมันยังทำยังไรถึงได้ชนะได้เนาะถึงจะรู้ก็คงใช่เลยนะแต่ว่าไม่อยากให้มันมีรัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่านาซีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ฉันรู้รู้ว่าสงครามรอบครั้งที่สองนี่มันจะเ,จเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ก็ชิบหายหมดเลยก็ให้ต้องปลุกใจและและให้ชนะเมื่อในกลยุทธ์ของเราเซฟนายมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะจันก็ยอมแพ้สิครับไม่ยอมแพ้ก็บ้าเลยครับไม่เสียเพื่อนนะครับเออ อืมเคคอบกระต่ายนกระผมต่อส ia ู hmm. ้เพื่อชาติเออต่อสู้เพื่อชาตินี่เนี่ยเออนายใช่ไหมไม่ใช่อืมนายพลแมนโอเคกระดผมไอ้ในสู้ชนะเหมือนมิพลุลุ่แห่งสงครามโลกครั้งที่สองมันพลปืนสไนเปอร์อีลิต มันก็จะดีที่สุดในโลกนะครับผมถ้าขาดปืนพลมแม่นที่สุดในโลกถ้าขาดเนี่ยคงไม่ดีแน่แน,นอนนะครับผมเราจะต้องทำให้ได้เพื่อต่อสู้เพื่อประเทศชาติเมืองแห่งความหวังที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดไ s ส์เพื่อไม่ลืมกับชมคลิปใหม่ๆจากผม PI วิลเลียมนะครับผมและคลิปใหม่สุกเสาร์อาทิตย์และวันหยุดสว่วนนี้ขอลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับผมย yeah. Tonight we gonna set the streets on fire. Me and yeah. straight up. Outlaw, outlaw, like I hit the power ball. Once all eyes is on me, throw them off like Southpaw. Niggas love to count yours, hoping that your people fall, wishing death upon me. But I'm here forevermore. I just get debated on. I just get my greatest on. Saint Laurent on speed dial. I Put the latest on. Bring it on. Bring it on. You want war? Then bring it on. Set this bitch on fire, nigga. We can have a sing-along. you your king in my condo, got a motherfucking big screen by the front door. Got a guest bedroom filled up with fur coats. Nigga ain't no room in this bitch to even jump rope. Yeah, the fire and desire, and I'm higher than my prior my tie.